นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ประกาศเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สำหรับรัฐบาลผสม 310 เสียง ภายใต้การนำของพรรคก้าวไกล ประกอบด้วย 1. พรรคก้าวไกล 2. พรรคเพื่อไทย 3. พรรคประชาชาติ 4. พรรคไทยสร้างไทย 5. พรรคเสรีรวมไทย และพรรคเป็นธรรม ภายหลังการเจรจาหารือ และได้เปิดให้สื่อมวลชนบันทึกภาพบรรดาหัวหน้าพรรคและแกนนำ ก็ได้ร่วมรับประทานอาหารค่ำรวมกันด้วยบรรยากาศเป็นกันเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ไหมครับกับ โอเคโอเค